คือหน้านี้มันถ้าเป็นเรื่องการแก้ไขสถานะเนี่ยมันทำได้หมดเลยนะ จากที่ไม่ผ่านก็ทำให้ผ่านได้นะครับ จะผ่านอันนี้ก็ได้แต่ว่าผมมองว่ามันไม่สะดวกแล้วกันนะครับ ทำหน้าติ๊กสะดวกกว่านะครับ มันเห็นเช็คหลายใบดีนะครับ จะมีคำถามไหมว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่ทำให้แบบ หน้าคืนหลายใบบ้างหน้าเช็คคืนเป็นแบบติ๊กบ้าง ก็โดยความเป็นจริงเราคงไม่เด้งหลายใบพร้อมกันนะครับคงเด้งทีละใบนะครับ ถ้าเด้งหลายใบที่แย่นะครับเรานี่แย่ธุรกิจเรานะครับ เช็คเด้งพร้อมกันหลายใบหนึ่งวันนี้ลำบากนะ ฝั่งเช็ครับมีการคีย์เท่านี้นะครับแต่ละเมนูครับ มีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆไหมครับ ครับ คือมันก็คือจะมาตาม step ของมันนะเช็คครับ step ก็เป็นแบบนี้แหละว่า เราเอาเข้าแบงค์ไหนถ้ายังไม่เข้าก็ว่างไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเข้ามันก็จะเป็น B แล้วก็มาทำผ่านมาทำคืนแยกเมนูให้นะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยว ให้เบรกช่วงบ่ายก่อนจะไปฝั่งจ่ายครับเบรกอีกแล้ว โอเคครับ